สวัสดีครับผมรศ.ดร.วราวราวิทย์ครับ เป็นคณบดีคณะเทคโนโลยีดิจิทัลสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาครับ ทางคณะเราก็เปิดการเรียนการสอนครับสาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งสาขาก็คือสาขาการออกแบบและเทคโนโลยีนะครับที่จะเปิดในภาคการศึกษาหน้าครับ ชิ้นงานที่จะนำเสนอในส่วนนี้นะครับก็เป็นระบบตรวจสภาพแวดล้อมสำหรับห้องปฏิบัติการชีวพันธุกรรมครับ ในโครงงานนี้ครับเป็นความร่วมมือระหว่างสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดานะครับแล้วก็สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือว่าสวทช.ครับ ในห้องปฏิบัติการชีวพันธุกรรมนะครับของสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินั้นเนี่ยนะครับ ในระยะหลังเนี่ยนะครับมีความพยายามที่จะทำธนาคารพันธุกรรมรวมถึงการทำห้องปฏิบัติการชั้นสูงในการทดลองทางชีวภาพนะครับอุปกรณ์หลายๆอย่างในส่วนของห้องปฏิบัติการเหล่านี้นะครับเป็นอุปกรณ์ที่มีความอ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงนะครับตัวอย่างเช่นมีตู้เย็นนะครับที่ที่ความเย็นสูงนะครับมีอุปกรณ์ต่างๆที่จะต้องอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ถูกกำหนด อุปกรณ์และก็สารเคมีหรือว่าสารทางชีวภาพต่างๆเหล่านี้นะครับมีมูลค่าสูงนะครับและต้องการดูแล ดังนั้นเนี่ยนะครับก็เกิดความร่วมมือที่จะพัฒนาระบบขึ้นมาแจ้งเตือนนะครับในกรณีที่อุปกรณ์บางอย่างมีการทำงานผิดปกติหรือเกิดไฟดับนะครับหรือเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยโครงงานนี้เนี่ยนะครับเป็นโครงงานที่เรียกว่านำเอาอุปกรณ์ ไอ โอ ที พื้นฐานมาประยุกต์ใช้งานจริง ดังนั้นเนี่ยนะครับก็จะเกิดการรวบรวมความต้องการของห้องปฏิบัติการที่เป็นมาตรฐานนำมากำหนดนะครับข้อกำหนดจากนั้นก็ร่วมทำการออกแบบนะครับแล้วก็นำไปติดตั้งใช้งานเพื่อการทดสอบ ความซับซ้อนของโครงการนี้เนี่ยนะครับมีไม่มากแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับกระบวนการการคิดกระบวนการการพัฒนาผลิตภัณฑ์ก็เป็นส่วนสำคัญ นอกเหนือจากความพยายามที่จะนำไปใช้งานให้เกิดผลจริงแล้วนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะนำมาประกอบกับการเรียนการสอนให้นักศึกษาเนี่ยมองเห็นได้ว่าสิ่งที่เขาเรียนไปเนี่ยนะครับสามารถจะไปใช้งานได้จริง ในโครงงานนี้ก็จะประกอบด้วยสถานีต่างๆนะครับตามกระจายไปตามจุดของห้องปฏิบัติการ จากนั้นเองเนี่ยนะครับเราก็จะอุปกรณ์เนี่ยนะครับไปติดตั้ง และอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยนะครับก็จะมีการตรวจจับนะครับค่าต่างๆเช่นพื้นฐานเลยคืออุณหภูมิความชื้นรวมถึงต่อเชื่อมกับอุปกรณ์ต่างๆในห้องแลบ เพื่อจะรายงานผลกลับมา อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยก็คือเป็นระบบที่จะเหมือนกับไปครอบนะครับในการเฝ้าระวังการทำงานของห้องปฏิบัติการอีกส่วนหนึ่งนะครับ โครงงานนี้เนี่ยนะครับนอกเหนือจากที่จะมานำใช้งานจริงแล้วเนี่ยนะครับ ก็นับว่าสามารถจะขยายผล แล้วนำไปเป็นส่วนหนึ่งเพื่อจะประกอบการขอมาตรฐาน แล้วก็กำหนดว่าห้องปฏิบัติการชีวพันธุกรรมเนี่ยนะครับ มีมาตรฐานในระดับสากลครับ